ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนอ้าวทำไมทำหน้าตาแบบนั้นคะ นักเรียนยืนขึ้นค่ะ เราจะมาเต้นกันสักนิดหน่อยนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นทำให้เราตื่นตัวมากขึ้นค่ะ เราร้องเพลงนี้เป็นกันใช่ไหมคะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดีหันหน้าเข้าหาเพื่อนเลยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ หันหน้าเข้าหาเพื่อน พร้อมกันนะคะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นั่งลงค่ะ ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าคุณครูถือกล่องอะไรมาใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แต่กล่องกระดาษ AA ของคุณครูนั้นนะคะ มีความลึกลับพิสดารแปลกใหม่อยู่ในนี้ค่ะ นักเรียนอยากรู้กันหรือเปล่าคะ อยากรู้ยกมือซ้ายขึ้นค่ะ มือซ้ายอยู่ตรงไหน ยกมือขวาค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ค่ะคุณครูค่ะจะมาพานักเรียนทุกคนสวมบทบาทเป็นโคนันนักสืบตัวจิ๋ว <laughs> ใครรู้จักโคนันบ้างคะ รู้จักไหม ค่ะ โคนันเขาก็จะเป็นคนเกี่ยวกับยังไงคะ สืบเสาะหาคดีใช่ไหมคะ ค่ะ ก่อนอื่นที่นักเรียนจะมาเป็นร่วมทีมเดียวกับคุณครูนั้น คุณครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ คุณครูชื่อว่านางสาวจารุวรรณศรีใจค่ะ ชื่อเล่นนะคะ ชื่อคุณครูแพรวค่ะ อายุ 22 ปี จบมาจากมหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ ภูมิลำเนาของคุณครูนะคะ มีภูมิลำเนาที่อยู่ที่ไหนนะที่ขึ้นชื่อว่า เหนือสุด ไม่ใช่สิ อันนั้นมันที่ไหนนะเหนือสุดอะ ไม่ใช่เชียงราย แต่ใกล้ๆกับเชียงราย ถูกต้องค่ะ ค่ะต่อไปค่ะคุณครูก็จะรับนักเรียนทุกคนนะคะเข้าร่วมเป็นทีมเดียวทีมนักสืบจิ๋วกับคุณครูค่ะแต่ก่อนอื่นนั้นนักเรียนค่ะต้องกรอกแบบสมัครให้คุณครูก่อนนะคะ ค่ะรีบๆแจกกันก่อนค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวคุณครูจะเต้นให้ดูหลังท้ายคาบนะคะ ค่ะรีบๆแจกและรีบๆเขียนนะคะเพราะว่าเรายังมีความสนุกตื่นเต้นรอเราอยู่ค่ะ ได้ครบกันหรือยังคะ คุณครูชอบคนนั้นมากเลยค่ะมีความกล้าแสดงออกมากนะคะ ค่ะตอนที่นักเรียนทำแบบกรอกใบสมัครให้คุณครูนะคะคุณครูก็จะพูดถึงกฎของนักสืบการอะไรคะ ยังไม่ได้อ๋อค่ะแป๊บนึงนะคะ ค่ะครูจะมาพูดต่อนะคะเกี่ยวกับกฎของการสวมบทบาทเป็นโคนัน นักสืบตัวจิ๋วนั้นต้องทำยังไงคุณครูอยากมี3ข้อมี3ข้อคือกฎ3ข้อนะคะคือข้อที่1ให้ความร่วมมือให้ความร่วมมือในทันที่นี้คือนักเรียนต้องให้ความร่วมมือระหว่างเพื่อนกับเพื่อนนักเรียนกับคุณครูทำได้ไหมคะ และข้อที่2มีความกล้าแสดงความคิดเห็นคุณครูถามอะไรถ้านักเรียนสงสัยหรือว่าอยากมีคำถามนอกประเด็นสามารถยกมือขึ้นและถามคำถามหรือตอบคำถามกับคุณครูได้นะคะและข้อที่3คือ ปฏิบัติตามกฎคือปฏิบัติตามกฎ2ข้อนี้แต่คุณครูขอเสริมขึ้นมาอีกข้อนึงคืออยากให้นักเรียนทุกคนเข้าเรียนตามตรงตามเวลาได้ไหมคะ เก่งมากค่ะนักเรียน ไม่น่าถึงน่ารักกันทุกคนเลยนะคะ ค่ะนักเรียนคะลองดูที่แผ่นกระดาษของนักเรียนสิคะมันจะมีหัวมุมกระดาษตรงนี้เห็นแถบสีหรือเปล่าคะ คุณครูจะมีแถบสีอยู่4สีแต่ละสีนั้นมันจะเป็นอะไรนั้นนักเรียนคะคุณครูอยากให้นักเรียนลองจับกลุ่มกันแต่ละสีดูซิว่า ข้างหลังมันจะเป็นอะไรกันนะ นักเรียนคะนักเรียนลองดูซิว่าบนหัวมุมแต่ละสีนะมันจะมีหมายเลขติดอยู่ หมายเลขเหล่านั้นคือหมายเลขนักเรียนลองดูกันสิคะ
มันจะต่อกันหรือเปล่านะ มันจะต่อแนวไหนนะแล้วรูปมันจะออกมาเป็นรูปอะไรกัน
และวินาทีต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับ อะไรเอ่ย ที่ซ่อนอยู่ในรูปภาพเหล่านั้น เฮ้ย รูปภาพเหรอ ใช่หรือเปล่า ลองดูกันนะคะ แต่ละหมายเลขคืออะไรนะ ติ๊กตอก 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 กลุ่มไหนเสร็จก่อน กลุ่มนั้นนั่งลงและยกมือขึ้นพร้อมกันเลยนะคะ
อันนี้สีเหลือง อันนี้สีแดง เข้าใจไหมคะทำได้หรือเปล่าครูค่ะทำไมคน
กลุ่มไหนเสร็จแล้วบ้างคะ ยกมือขึ้นเลยค่ะ กลุ่มไหนเสร็จค่ะ นั่งลงแล้วยกมือขึ้นเลยค่ะ กลุ่มสีอะไรคะ อุ้ยสีเหลืองเก่งจังเลย กลุ่มไหนเสร็จอีกแล้วคะ เสร็จอีกแล้วบ้าง มีไหมคะ กลุ่มสีเหลือง กลุ่มแต่ละกลุ่มนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนออกมา แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรูปภาพที่แต่ละกลุ่มได้ไปว่าเรามีความคิดเห็นเกี่ยวกับรูปภาพเหล่านั้นว่าอย่างไรนะคะ กลุ่มละ2คนก็ได้ค่ะ หรือ1คนก็ได้ค่ะ
เสร็จแล้ว เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วยกมือขึ้นเลยค่ะ
กลุ่มเสร็จ กลุ่มสีอะไรคะ เสร็จแล้ว ค่ะ กลุ่มสีแดงเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวส่งตัวแทน สีส้มเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือสีอะไรคะที่ยังไม่เสร็จ กลับไปนั่งที่ค่ะ กลุ่มไหนเสร็จแล้วกลับไปนั่งที่เลยนะคะ กลุ่มไหนเสร็จแล้วเอาส่งตัวแทนกลุ่มออกมาข้างหน้าเลยค่ะ กลุ่มสีเขียวเสร็จหรือยังคะ เก่งมากค่ะ กลับไปเข้าไปนั่งที่นะคะ ได้ไหมคะ ค่ะ แต่ละกลุ่มนะคะ จะแสดงความคิดเห็นอย่างไรนั้น นักเรียนเงียบๆฟังกันนะคะ ว่าเพื่อนๆจะมีความคิดเห็นอย่างไร และสืบเสาะคดีไปถึงไหนแล้ว แนะนำตัวแล้วก็อธิบายว่านักเรียนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับรูปภาพนี้อย่างไรค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อ เด็กหญิงรัชดาพรทิมทองนะคะ คือว่าตอนนี้อะค่ะสืบคดีมาจนถึงเมืองค่ะ เมืองเมืองหนึ่งนะคะที่ค่อนข้างจะดูแบบว่ามีความสุขมาก แล้วก็อยู่ภายใต้การปกครองของพระมหากษัตริย์นะคะทางมีพระราชาพระราชินี แล้วก็ดูท่าทางเมืองเขาจะอุดมสมบูรณ์ทำมาค้าขายไพร่ฟ้าหน้าใสค่ะ แล้วก็แบบ อ๋อเหรอโอเค
ไม่เอาเสียงพี่น้อยสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐิชาลิมทองและเพื่อนชื่อ
นิตยามั่นคงค่ะ
ในรูปอันนี้ต่อจากเพื่อนนะคะ อันนี้เป็นตาฤาษีแล้วก็มีคนเหมือนทะเลาะกันนะคะ แล้วก็เห็นกงน่าจะเห็นกงจักรเป็นดอกบัวค่ะ เพราะมีกงจักรแล้วก็มีดอกบัวค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสมเกียรติพิมเขียวครับ ชื่อเล่นชื่อน้องเมฆครับ ผมเห็นมีผู้หญิงกับผู้ชายกอดกันอยู่ในป่าครับ แล้วก็มีชะนีแล้วก็ลิงเต็มเลยครับ
ค่ะ ชื่อชานิกาชัยราชนะคะ ชื่อเล่นชื่อบีมค่ะสำหรับรูปนะคะ ก็ชัดเจนมากเลยค่ะว่าเป็นรูปของเรือล่มนะคะอาจจะแสดงถึงว่าตอนนี้ธรรมชาติกำลังทวงคืนแล้วค่ะ
ค่ะนักเรียนตบมือ3ครั้งพร้อมกันแล้วบอกเพื่อนว่าเก่งมากๆค่ะ ค่ะ ค่ะจากที่เราสืบเสาะคดีไปนั้นนะคะ เราจะได้เห็นถึงรูปภาพ4รูปนี้ แต่เอ๊ะเรายังไม่รู้เลยว่ารูปภาพ4รูปนี้จะเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่เรากำลังสืบหา คุณครูจะบอกเลยว่าเรื่องที่เราจะสืบหานี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับกาพย์พระไชยสุริยาค่ะ และ4บทบาทนี้จะเป็นบทบาทที่สำคัญอยู่ในเรื่องนั้นด้วยค่ะ แล้วคุณครูนะคะก็จะบอกก่อนว่าเรื่องนี้นะคะจะมีพระมหากษัตริย์ชื่อว่าพระชัยสุริยาค่ะ แล้วมีมเหสีชื่อว่านางสุมาลีทั้งสองค่ะ ทั้งสองพระองค์นะคะ อยู่ครองบ้านเมืองอย่างสงบสุขร่มมาค่ะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งนะคะ นักเรียนคะ อมาตย์ค่ะ แล้วไพร่พลทั่วไปค่ะ แบบประชากรแล้วก็ชาวบ้านอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มมีการคิดผิดค่ะ ผิดทางศีลธรรม ผิดทางด้านต่างๆ แล้วมันทำให้เกิดอะไรนั้น อาทิตย์หน้าคาบหน้านะคะ เราก็จะมาติดตามกันต่อ และมาสืบเสาะคดีกันต่อไป แล้วเราก็จะมาดูต่อว่าในเรื่องเหล่านี้มันจะเกี่ยวอะไรกับสี่รูปภาพเหล่านี้ โอเคไหมคะ แล้วกฎ3ข้อและ4ข้อ 4ข้อใช่ไหมคะ ที่ครูให้ไปนักเรียนทำได้หรือเปล่าคะ ค่ะ อย่าลืมไป ถ้าใครอยากรู้นะคะ อย่าลืมไปทบทวนและอ่านก่อนหน้าได้เลยค่ะ วันนี้ค่ะ คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ